อันนี้เรามาทำทำพิซซ่าจิ๋วนะคะ
อันนี้คือทำอะไรอยู่คะลูกระวังแขนเสื้อนะลูก
ซ่า ทำพิซซ่า
อืมอันนี้คือการทำอะไรคะขั้นตอน
เราจะเอาขนมปังนะคะ มาตัดตัดตัดเป็นวงกลมแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาซอสมะเขือเทศมาทา
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาซอส
อืม
จุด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 
อ๋อเอาซอสมะเขือเทศมา spread ใช่ไหม อ๋อให้ฉ่ำๆอ๋อมันทาแยมนะคะโอเค
มันทาแยมเลยค่ะ
อืม step ต่อไปทำอะไรคะ
ไซส์ก็จะใส่กรอกเป็น
อ๋อโอเคค่ะเอาไส้กรอก
พอหั่นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเอาไส้กรอกมาใส่นะคะ
บอกไปเลย
อืม อืม โอเคค่ะ
จาก
แล้วไงต่อคะ
เอาปูอัด
ปูอัดด้วยเหรอคะปูอัดโรยนะคะโรยฟูๆลงไปนะคะ อ่า อ่าค่ะ อืมโอเคค่ะโรยให้เยอะๆนะคะ
มาสเปรย์ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะเอามาทำอะไรคะ
เลย
โอเคค่ะไหนทำยังไงคะ
น่ากินมากเลยโอ้ย
อืม
หล่น โอ้ยเลย
อืมน่าทานเลยนะฮะ
หน้าตามัน
หน้าตาดีนะฮะโรยตรงกลางนะฮะข้างบนนะฮะตรงนั้นไม่มีไม่มีพิซซ่าจ้ะเอาออกด้วยจ้ะ ตรงนั้นไม่มีพิซซ่าจ้ะ เอาออกด้วยจ้ะอืม
หลังจากอบห้านาทีนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ออกมาสุก
เหรอไหนขอดูหน่อยค่ะ โอ้หน้าตาใช้ได้นะคะ อืมโอเคค่ะ
คู่กับอันนี้มันจะอร่อย
อ๋อน้ำส้มนะคะ อร่อยไหมคะโอเค อ่างั้นไปทานก่อนนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวรอแม่มา